วันนี้ จะมา แนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวก คุณสมบัติคงไม่ต้องพูดถึง เพราะหลายคนคงรู้จักดีแล้ว นะครับ ส่วนผสมหลักก็จะมี จาวปลวก เราต้องไปขุดหา แล้วก็ ลำ โดยส่วนใหญ่อยากให้ใช้เป็นลำละเอียด แต่เนื่องจากว่าในพื้นที่หายาก ก็เลยต้องใช้เป็นลำหยาบนะครับ อันที่3เป็นข้าวสุก เป็นข้าวใหม่ก็ได้ หรือข้าวที่ ทานเหลือก็ได้ ส่วนผมเป็นข้าวที่ทานเหลือ นะครับ เหลือแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาทำน้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวก เสร็จแล้ว พอได้3อย่างนี้ ครบ เราก็นำข้าว มาผสมกับน้ำนะครับ คนข้าวให้แตกตัว อย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ อย่างของผมนี่นะครับ นี่ก็คือน้ำกับข้าวนี่ทำคนใส่กันแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะเอาลำเนี่ยครับ เทใส่เข้าไป สัดส่วนเหรอ บางคนก็ ซีเรียสหรือ จำเป็นต้องมีสัดส่วนเท่านู้นเท่านี้ ของผมไม่ครับ เรามีข้าวเท่าไหร่ เราใส่ลำเข้าไปให้พอดี โดยส่วนใหญ่แล้ว ลำใส่ให้น้อยกว่าข้าวที่มี ครึ่งหนึ่งของข้าวที่มีก็ได้ แล้ว จาวปลวกล่ะ ใส่เท่าไหร่ ถ้าเราใส่ลำเข้าไป1แก้ว เราก็จะต้องใส่จาวปลวกเข้าไปเท่านี้ หรือครึ่งแก้ว ใส่มากใส่น้อยไม่เป็นไรครับ ขอให้มี ขอให้ได้ใส่นะครับ คนทั้งข้าวแล้วก็ลำให้เข้ากัน นะครับ แล้วก็ พอคนเข้ากันดีแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ จาวปลวกถ้าเก็บไว้นาน มันจะแข็งแข็งมาก บีบไม่แตก นี่ดู บีบไม่แตก ต้องใส่ครกครับ ใส่ครกตำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็นำมาใส่นี่นะครับ คนรวมกัน เหมือนข้าวหมูไหมครับ เหมือนลำให้ข้าวหมูเนาะ เสร็จแล้ว ทิ้งไว้7วัน พอทิ้งไว้7วันนะครับ หน้าตาก็จะเป็น เยี่ยงนี้ อันนี้คือทำแล้วนะครับ ครบ7วันแล้ว ทำไงต่อครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่ม เหมือนสาโทแล้ว ครบ7วันแล้วผมก็จะทำการ ขยายเชื้อด้วย ข้าวสุก ลำแล้วก็น้ำ ด้วย ในถังเมื่อกี้ แต่ว่าตอนขยายเนี่ย ไม่ต้องใส่จาวปลวกแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้าวแล้วก็ ลำที่ผสมเข้ากันดีแล้ว เทลงไป ค่อยๆเทนะครับ เทแรงจะกระเด็น จะโดนหน้า เดี๋ยวน่าจะใส ถ้าโดนหน้านะน่าจะใสเหมือนคนทำเนี่ยครับ เรา เอาเข้าไปให้หมดเสียดายของ เอาลงไปเอามันลงไป ลงไปให้หมด เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วคนครับคนให้เข้ากันนี่นะครับ คนให้เข้ากัน ผมอาจจะ วิดีโอกับหัวกับหาง ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่า ทำผู้เดียว มือเดียว พอคนเสร็จแล้ว อีก7วัน มาเปิดดู คนเวลาคนให้ไปทางเดียวกันอย่าคนซ้ายทีขวาทีคนทางซ้ายก็ซ้ายคนขวาก็ขวา นะครับ ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้7วัน พยายามให้ ภาชนะเนี่ย ได้เจอแสงแดดในช่วงเช้า แล้วก็ ให้หลบแดดในช่วงบ่าย ทำ ทิ้งไว้ ก็สามารถนำมาใช้ได้ ไม่ต้องไปซื้อจากเว็บราคาแพงๆนะครับทำเองได้พึ่งตนเอง ขอบคุณครับ